มึงเห็นแล้วกูเท่แล้วกูใส่รองเท้าข้างเดียวอะ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเหมือนคนจนอะ
<laughs>
ชี้
ก็มีอะไรท่าก็ไม่บอกเลย
กูเพิ่งไปตบบอสได้ไงไอ้เหี้ย
ของกูเนี่ย
อ่ะไอ้สัตว์
<laughs>
เดี๋ยวดูมันเอาไปใช้ไอ้เหี้ยขอกูก็ไม่ขอไอ้เหี้ย
ของของฉันคือของของฉันของข้างในก็คือของของฉันเนี่ย
ไม่เห็นแม่งจะโตเลย
มันมัน work กับต้นไม้เอ้ย
เฮ้ย มันโตนานเหรอวะ
มันไม่เอาจนโตอะไอ้เหี้ย
อ๋อ ค่อยๆเลยเพลงไม่ไหวแล้วเพลงไม่ไหวแล้ว
ไม่ดาวสไตล์ ไอ้วินเดี๋ยวนะถ้ากูถ้ากูทำด้วยมันจะเร่งไง double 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 speed เนี่ย โอ้ยเร็ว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 โตเร็วโตเร็วเนี่ย
ทำไปทำไมวะ เอ้า ควาย โอเค ต้องหา cocoa bean อะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่มันต้องร่อนจากไอ้เหี้ยเครื่องเนี่ยแหละกูร่อนเองเลย ไอ้หน้าที่กู ตีไม่ได้ดิ
เอา
เอาอีกว่า โอเคได้อันนี้ละ cocoa bean แล้วก็อะไรต่ออ่าฮะหา wheat wheat หาจากการ หาจากไหนวะเนี่ย
โยนไปพร้อมกันก็ได้มั้งว่า โยนไปพร้อมกันเลยวินโยนไปเลย
โยนอะไร
โยนไอ้ cocoa bean มึงลงไปเลย
ไม่ quest คือมันให้หาเว้ยไม่ให้โยนไอ้สัตว์โยนเหี้ย
มันบอกให้ submerge เนี่ยไอ้เหี้ย
ตีตี
บาซูบาซูบาซูก้าเขตเนี่ย
ตี ไม่ได้ไอ้เหี้ยมันต้องหา wheat ไอ้สัตว์
ก็รอก่อนดิไอ้เหี้ยรอก่อนดิไอ้เหี้ยรีบไอ้สัส
มันต้องหา wheat ไอ้สัตว์ I wonder
เราจะปลูกข้าวยังไงวะวินกูสงสัยเฮ้ย
เอาปลุกใต้น้ำเอง
อะ พ่อมึงคือไอ้เหี้ยมันตลกวะเนี่ย
เออมึงอาจทำถูกเว้ยแต่เราแค่ไม่รู้เฉยว่าเราต้องทำอย่างนี้เหี้ย
กูอะแปลถูกแต่เราไม่รู้กูเข้าใจว่าเราต้องโยนด้วยเหมือนแบบมึงเข้าใจป่ะไอ้ mod เอ อีสองอะตอนที่เราต้องผลิต
เออ
fluid crystal อะมันเขาใช้คำว่า submerge เหมือนกันเว้ยกูเข้าใจว่ามันต้องโยนไง
งงไปดิไอ้เหี้ยพวกกูอะ
เป็นชีวิตจริงพืชแม่งตายเลยไอ้เหี้ยมัน
เออ
อุ้มน้ำเยอะเกินเลย
ก็กินจนอ้วกอะไอ้เหี้ย
จะปลูกอะไร
ไอ้ hemp seed ไง hemp seed มันโตได้มากกว่านี้ไงตามหลักแล้วอะ
ไอ hemp seed
อยู่กับมึงไงไอ้เหี้ย มันไม่มีแบบหมวกดำน้ำเหรอวะไอ้เหี้ย
น่าจะมีอยู่นะแต่เรา
มีมีมีครับได้ครับได้ครับได้กูกูอยากใส่บ้าไอ้เหี้ยกูอยู่ใต้น้ำไอ้สัตว์
เออ ทำด้วยเหรอ
เหมือนเตาแก๊สอะพี่ถ้าพี่ไม่มีเตาแก๊สพี่จะทำกับข้าวยังไงอะไอ้เหี้ย
มันบอกให้กูทำหม้อก่อนกูจะรู้ได้ไหมเนี่ย
มันไม่มีไฟไอ้เหี้ย
รู้ อ่ะนี่เป็นที่อะไรเนี่ย
กูไปชดชีวิตตัวเองเพื่อนกูโง่เกินเนี่ย
ไอสัตว์เคลื่อนเหี้ยเลย
เฮ้ยวินมึงลองเอาเมาส์ไปชี้ที่แร่เหล็กดิ
ทำไมวะ
มันเป็นรูปออ t ติมัสพายไหมเราเอาเมาส์ชี้มึงเห็นออ t ติมัสพายไว้กดชิปแล้วก็เอาเมาส์ชี้
เอ้ย
เอ้ยออติมัสพาม
ไอ้เหี้ยจริงว่ะ
ควาย
อาจจะมา
เพลงช่วงนี้เหมือนเราขาดสีสันเลยเพลง
ทำไมอ่ะ
กูว่าแล้ว
แล้วขาด
ไม่
<laughs>
ไอ้สัตว์กูต่อยแม่งก่อนเลยไอ้เหี้ย
ก็มึงขาดสีสันแต่กูก็อ่ะจัดให้
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยก็เลยไม่เลยไอ้สัตว์แม่งอยู่ดีๆไม่ได้ไอ้เหี้ย อาวุธกูมีไหนวะเนี่ย
มีด้วยเหรอเราอ่ะ คุยอะไรไอ้สัตว์เดี๋ยวตักลาวาราดไม่ให้ตายเลยไอ้เหี้ย
กูชอบอีกเลยแม่งไล่ตามกูเนี่ย มันเด็กตัวน้อยแม่งไล่ตามกู
พี่มีจาเวชั่นดูมันซอมบี้ให้หน่อยอะ
อ้าว กูยังไม่ได้ทำของพี่บอลไม่เสร็จเลยเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยใจเย็น
ไอ้ก็ต้องกันไว้ก่อนเผื่อแม่งมาตี
เบามือบ้างไอ้เหี้ย
มึงถ้ามึงไปเล่นคราฟโทเรียมันอาจจะไม่น่าเบื่อก็ได้นะวิน
เฮ้ยเราต้องไปเรื่อยๆเว้ย
อ๋อคือจบอันนี้แล้วค่อยไปอันอื่นเหรอ
ใช่ไงเราต้องไปเป็นเรื่องเป็นเรื่องบ้างเว้ย อี พี กูยังไม่ถึง อี พี สามสักตอนเลยไอ้เหี้ย นี่กูสร้างเรือ Going Merry แล้ว
ตอนนั้นกูวางกูอีแมรี่แล้วกูวางบนแคมป์ไฟเรือไม่กวางเลยไอ้เหี้ย
ขอ พ่ออย่าตีดินี่มันเรือ Going Merry กู พ่อ อะไร อยู่เกโออุ่นเมล
นั่งด้วยนั่งด้วย
มันจะพังไหมเนี่ยไอ้เหี้ย Going Merry กู ไล่ดูคนหัวเราดิไอ้เหี้ยแม่งจ้องจะเล่นเรือกูไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้น็อตมาเราเราต้องสอนวัฒนธรรมวัฒนธรรมให้ใช่ไหม
เออ สารพัดจะทำความดิบเถื่อนของเราไอ้เหี้ยมานอนเลย นอนเพลง
ฮะ
นอน
ไม่นอนเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่มันจิกหัวเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้ย ไอ้เหี้ย อย่า เฮ้ยเหี้ยเกือบโดนแล้วสัตว์ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย โอเคอ่า ก็ต่อไปของเราเนื้อน้องซอมบี้เนื้อซอมบี้ tip and trick ทำอะไรได้บ้างเราได้ เอ็กซ์ พี มาอ่าฮะ
ทิกเกอร์ไอ้เหี้ย
เราได้กระเป๋าเติมสีมา อ่าถ้าเริ่มโอ้โห quest มีเยอะเลยเนี่ยมันมีคำว่า The End ไหม
แบบจบแล้วอยากไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
โอ้ The End อีกนานเลยเพลงนี้ซีรีส์ยาวๆเลยเราจะเล่นยาวๆเลยเพลงนะ
คืออะไรมันยาวเวอร์เลยเหรอ
คือเออเราต้องห้ามติด
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เราห้ามห้ามติดที่ อี พี สามด้วยเพลงนะเพราะกู
มึงเป็น Half-Life เป็น Half-Life เหรอ
เออ เพราะกูก็ซื้อไมค์ครับมาไอ้เหี้ย ไอ้ยูเคโดอุ่นไม่โวคาคิอาซื้อไหม ขาชนโนโนโนขาคาชิคือซื้อโนซา
เดี๋ยวเจอกูขานี่
ขา
airdrop อีกแล้วเฮีย
เอาดิเนี่ยพ่อมา
พ่อกูอีกแล้วเฮีย
อะไรได้บ้างเนี่ย เหี้ยสมกับเป็นพวกกูเลยเหี้ย
โอ้เข้ามาในเขตบ้านกูอ่ะ
โอ้หอมหอมไอ้เหี้ยหอมไอ้สัตว์
ไม่เห็นเกิดเลยเหี้ย
ลึกกว่านี้ปะ
มัน deep แล้วมัน so deep แล้ววินไม่ต้องไป deeper กว่านี้ชอบใช้คำพูดแบบนี้กระจังไอ้เหี้ย
ข้อเลย
พวกพวกมึงรู้จักไอ้นี่ปะวะไอ้ข้าวที่เขาไปหมักเหล้าเขาเรียกอะไรวะสาโทปะ
ลำ
ใช่เหรอ
ไม่รู้
ไม่ไอ้ดีสัตว์ชื่อไทยดิ
แล้วจะพูดถามพ่อมึงอะ
ก็ลำก็ไอ้ข้าวลำอ่ะของกูมันเป็นข้าวฝรั่งอ่ะน้องไอ้เหี้ยกูเรียกข้าวไทยหรอกไอ้เหี้ย
อย่ามาทำเป็นโกอินเตอร์หน่อยเลยไอ้ควาย
โอ้ยควายโคบอกไอ้คนที่บอกว่ากูให้อยาก go inter แม่งยังมาถามพวกกูอยู่เลย
แต่ก่อนกินกูถามแม่นะแม่แม่คือมันใช้หมักเหล้าเนี่ยคือถ้าผมแดกไปเนี่ยผมจะบาปไหม
บาป
ทำไมอ่ะไอ้เหี้ยมึงนับถือด้วยเหรอเนี่ย
พูดได้เยอะมากเลย
ไม่ไอ้เหี้ยมึงเข้าใจป่ะว่าแบบคืออะไรที่ละเว้นได้กูไม่อยากทำอ่ะกูเป็นคนดีของสังคมไง
กินไปเถอะกินไปเถอะมันไม่ไปหนักหัวใครก็แดกๆไปเถอะไอ้เหี้ยท้องก็มึงอ่ะถ้ามึงตายก็ตัวมึงแกโก้เองไปแดกไอ้เหี้ย เอ็ม หนึ่ง
พ่อมึงอะ กูรู้มึงพูดไว้แต่ไม่ต้องกดไอ้กูก็ได้ปะ
มันเอาไว้ลืมไงเผื่อกูเป็นโรคอัลไซเมอร์ขึ้นมาสักวันกูจะได้จำได้ว่า
พ่อมึงอะ พ่อมึงอะเรื่องแบบนี้ไม่ต้องจำนะเพลงนะ อยากผากชิบหายเลยตอนเลยเนี่ยไอ้เหี้ย ให้แม่งตายตายไปเหอะไอ้เหี้ย
กูทำอะไรผิดอ่ะ
ทำปั๊มมาแล้วแหละ
ไหนอะปั๊มอะ
ไม่ให้มึงด้วยเหรอทำอะไรทำอะไรก่อน ไม่ใหญ่ทำอะไรก่อน
ไม่เป็นไรกูไม่เอาก็ได้ไอ้เหี้ยมึงก็ไม่ต้องใช้หรอกอัตโนมัติอะ
สักทีนี้ไอ้เหี้ย สักทีนี้ ไอ้เหี้ยหมันหน้าว่ะ
เก่งมากก็ไม่ต้องทับไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยหมดเหี้ยเลย
กูต้องการถังน้ำอะถังน้ำที่เราเคยมีไอ้ถังน้ำแบบเหล็ก
อย่าที่กูเนี่ย
ขอให้หมดเลย
ทำไงก่อน
ต้องเลย
ขอบคุณครับ
เออ แม่งทำทรงมาบ่น แล้วจะตีกูแต่เหี้ยเลย
มันมียุงเกาะมือกูเลยตีให้อะ
เกมนี้ไม่มียิงครับ
เอามันเกาะจริงๆมันแบบเป็นมอดใหม่เขาเพิ่งเพิ่มเข้ามาเมื่อกี้เลย
คือตอนนี้หายไปแล้วใช่ไหม
เออมอดเอาออกไปแล้วเพราะกูตบมันตายไปแล้ว
อะไรวะ
โอเคโอเคกูหายละมีอะไรวะ
มึงทำอะไรเดี๋ยว กูโง่ทำตามเนาะ
<laughs> มันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ป่าเห็นเพื่อนทำทำตามไป
คือ
ไม่มี
ไหนในเธอเธอเป็นไงวะ ไอ้เชี่ยมึงโลก เอ็ม หนึ่ง เหรอ
ก็มึงมาขวางกูไอสัตว์กูอยู่ของอยู่ไอ้เหี้ย
กูกำลังเดินอยู่ไอ้น้องไอ้เหี้ย
ต่อยกันตายซะ
เออ
ปวดกระดี่
ถ้าเกิดเราทำโซลเลนเทิร์นหายนี่ยังไงเนี่ย
ผมได้ซูชิ
มันหมายความว่าไงว่าพี่จันลาวาวะเนี่ย
ไอ้น็อตจะเริ่มรำคาญกูแล้วต่อยกูเว้ยหนาไอ้เหี้ย เว้ยยอดเลย
อะไร
มาดูดิมึง นี่นี่มึงดูดูดูนี่
อะไร
เห็นว่ามันดูนะกูใส่ดินเข้าไปกล่องบนนะใส่ดินกล่องบน เห็นป่ะ
เออ
เร็วป่ะ
ว่าเราทำด้วยมือน่าจะเร็วกว่านะ
กูไม่รู้อย่างน้อยกูก็ไม่ต้องทำเองสักอย่างไง
แต่ถ้าเกิดขี้เกียจก็ก็ก็นี่แหละดีสุดละ
วินเราได้มีประชาคนติดเกาะเพิ่มเลยเรามีคนติดเกาะเพิ่ม
อันนี้คือเป็นแบบว่าเขาส่งตัวแทนมาช่วยเราใช่ไหมว่าเราโง่เกิน
เราเราเราชี้เลเซอร์ขึ้นฟ้าทำให้ยาไอ้น็อตเกิดสัญญาณแปรปรวนและร่วงลงมาเนี่ย
อ๋อ
นายขวาไอ้เหี้ยเราได้ดูว่าจะแบบชี้เลเซอร์ขึ้นฟ้าขอความช่วยเหลือที่ไหนได้สร้างความชิบหายให้คนอื่นมาร่วมด้วยไอ้เหี้ย
กูเล่นกับไอ้วีอยู่เลเซอร์ชี้ขึ้นฟ้าแล้วมันก็พังแล้ว
เออ
เดี๋ยวกูไปอ้าว่าเดี๋ยวกูไปว่าแบบพวกกูอยู่ในเป็นลาฟแต่เป็นพวกกูเป็นตับ
แล้วมันต่อยแรงจังวะ นี่ร่างโอเมก้าเหรอ เออ
เหมือนกันสายเดิมคืออะไรใช่มิสเตอร์บีแต่เนี่ยไอ้
บีสโอบีเนี่ย
โอ้ยมันเสลกโกเลมเป็นเหี้ยนี่อีกแหละไอ้สัตว์โอ้ยโกเลมบีดาวเหรอวะ
อันนี้ใช่ไหมเตียงเนี่ย
เออ
คือเป็นแบบฟิลลาฟเหรอลาฟงบน้อย
ชนะหรือยังวะ เออเอ้ยได้ปีกอลิท่าอีกแล้ว
เฮ้ยเอามามาของกูไอ้เหี้ย
แบ่งกันไงพี่
ของพวกเราเหรอไอ้
เออ
กูเจอปราสาทสีม่วงๆว่ะปราสาทอะไรวะ
เกย์
กดรับอินอะไรเนี่ยรีเฟซ
ไหน เฮ้ยภาษาอะไรวะ
เนี่ยการผจญภัยเพิ่งเริ่มต้นเนี่ย
อันตรายไหมเนี่ย
อาจจะไม่มีอะไรอยู่ก็ได้
มีเกย์อยู่ข้างในอะ
พ่อมึงอะมีอาจจะเป็นมึงก็ได้นะเพียงนะ
พ่อมึงตายไอ้ควาย เนี่ยวินด้วยคอนเทนต์แล้วคนดูจะได้ดูอะไรที่แบบสนุกสนุกจริงๆสักที
ไม่มันสนุกอยู่แล้วไงเราถามวันนี้คนดูเขาชอบ
ทางเข้ามันอยู่ไหนวะ
ข้างหน้าไง
ไอ้น็อตบอกว่าไอ้น็อตบอกว่าไม่ชอบอยู่ที่น็อตน่าจะเล่นคราฟโทเรียสนุกถ้ามันไม่ไม่แหลกคอมมันอ่ะไม่น่าจะแหลกว่าคอมกูก็เล่นได้น็อตน่าจะเล่นได้นะวินเนาะ
นี่ละ เออ spawner spider
ตีทิ้งไอ้เหี้ย อย่าอยู่เลย
มีตรงเนี้ยอันนึงเข้ามา
ห้องอะเพลง อ๋อบีเกอร์
อืมมันมันยิงกันเองมันยิงกันเองตะกี้มันจะยิงกูเดี๋ยวไปโดนเพื่อนมันอุ้ย
หรือโอติพิษด้วย
เหี้ย
อันตรายอันตราย รีบฆ่ามัน โอเคเรียบร้อย
เนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอาที่นี่เป็น
โอ้เขาบนแม่งเพียบเลย
กำลังขึ้นไปช่วยเพื่อน วิ่งอยู่
อ๋อยิงกันเองไปซะพวกโง่
ต้องปลูกต้นไอเน็กแล้วไอ้
โอเคตายโอเค ปิดร่างตัว
ต้องเอาอันนี้ ต้นไอเน็กอยู่นี่
ขุดขุดขุดมีอะไรไหม
หรือกูแค่
อะไร
ตัวละครกูมันหลอนวะเอ้ยมึงอย่าไปเหยียบอะไรก็แปลกๆนะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นตอนเช้านะ
ถ้าเหยียบปุ๊บมันจะเป็นกับดักให้พวกมึงแบบโดนล้างสมองไปจูดปาก
เอ้ยดอทไอ้ดอทมาอยู่ที่กับวางไอ้ดอทไอ้นี่อันตราย เ
เอื้อ
แม่งตายคู่เลยสัส
ดี๋ยวลงไปดูด้านล่าง มันยังมีอยู่เนี่ยแต่ไม่รู้หายไปไหน
ฟิลลี่
ยังไงมันอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ยอือ อือ อือ อือตาย
ผมไม่
ครับฟันแอดมิด
โอ้ยกลางดอก
ของ อ๋อคือถ้าค่าถึงจำนวนมันก็จะให้ของมานะ
อือฮึ
ก็เหมือนตอนที่เราลงอ่ะเนาะปกติ
ได้อะไรมาไม่รู้เอ้ยได้เป็นทองด้วย เป็นชาร์จด้วย
report กลับเลยนะ
อือฮึ ไม่เชื่อคำสั่นดีกว่ามันโวยวายแล้วเนี่ย
กูอยู่โลกกูปลอดภัยแล้วไอ้เหี้ย
อืม
เอ้ย quest อะไรขึ้นเยอะแยะวะ
เฮ้ย
มันทำแค่อันเดียวเสร็จแล้วมันก็ไปหมดเลยไง
โอ้ย
ได้อะไรบ้างวะเนี่ยต้องฟักหนังสืออ่านอะไรได้
ไม่ค่อยไอ้นี่เลย
เออ
เอาหนังสือไปดูใครได้
อ๋อ
ถ้ามัน
เอามาให้กู
พี่ว่ามันเป็นเราต้องวางจำนวนศัตรูเว้ยแล้วเราอ่ะ
มีเดีย
เพลงนี้เราเสกตัวเคี้ยเนี่ยเพลง
เฮ้ยตัวเหี้ยเลยอ่ะ
เอ่อตัดศัตรูเว้ย
ไม่รู้กูกด Chaos Box แล้วกูได้ปะเนี่ย
ไอ้เพลงไอ้ควาย
กูไม่รู้กูก็นึกว่าเป็นกล่องของขวัญ
กูก็เปิด
ของขวัญพ่อมึงที่ใจออสไอ้เหี้ย
อ๋อก็ไม่เก่งนี่หว่า
เอาอีกตัว
มันพ่อมึงกันนะ
อะไรวะยิงยิงหุ่นยนต์พี่
มึงด่ากูไปแต่ก็เสือกทำนะไอ้เหี้ย
แม่เดี๋ยวมาเป็น
อ๋อ
แอมเบอร์อยู่ข้างล่างอะวินแอมเบอร์อยู่ข้างล่าง
อะไรอ่ะ เหี้ยอะไร
มึงอย่าเอาเอเวอร์ผ่ามาหากูดิ ไอ้เหี้ยตีกันให้โดนไม่ใช่ตีกันเองไอ้สัตว์
ไปไป
นี่คืออะไรวะเนี่ย
เหี้ยตุ๋ยเนี่ย
เนี่ยคำตอบกูชอบคำตอบที่
นี่ตัวที่เหี้ย
ยอมเนี่ยไอ้เหี้ยสมุดเนี่ยไอ้สัตว์
หายเลย
เอ่อไม่ใช่คนนั้นมันจะเป็นอีกคนหนึ่งไอ้เหี้ย
ว่าเราพอแค่นี้ก่อนไหมอันนี้
แฟนคลับใครวะ
แม่งวาดเออไม่รู้
เอาดิ
ก็กูจะไปกินข้าวด้วย
อ้าว
ในอยู่ในทวิ
อะไรด้วย
แฟนคลับ
ตเตอร์พี่
มัน
เออ
แฟนคลับไม่รู้
อีกนานอะวินกว่าเราจะทำ steel ได้พ่อมึงตายต่อยหาแม่มึงไอ้สัส
เออแม่งวาดตัวเองด้วยนะ วาดเองอ่ะเป็นแบบสไปของมันอ่ะ
แฟนคลับใครวะ
ไม่รู้ว่ามันติดตามพวกเราอ่ะ
แฟนคลับพี่เหรอ
กูเอาตายแล้ววินนะ
ครับพี่เออ
แต่ไม่ทัน
กูเอาตายนะ
แม่งทำตัวทดได้ไอ้เหี้ย
แต่ไม่ทัน ลงหลง
ผมดูในโทรศัพท์แล้วไง
ควายยุ่งหายมึงนะ ควายแหละควายแหละ แล้วมึงต่อยเข้าเนี่ย แล้วมึงควายอะไรเนี่ย แล้วมันมีเสียงกดคลิกอยากรู้อ่ะไอ้สัส ไอ้มึงสักทีไอ้เหี้ย ควายควายปิดคลิปได้แล้วไอ้สัตว์
เอาปิดดิกูลองปิดเลย
ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับใครที่ชอบไปครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับกับไอซีรีส์ Minecraft Ocean Block นะครับก็
ด้วยเหี้ยเลยเนี่ย
ขอบคุณครับ เจอกันไอ้มึงที่จากไหนนะไอ้เหี้ย